นี่บอกแม่เล่นน้ำเนี่ยแบบอาแคทไม่ซื้อสระให้ ลงแม่งเครื่องซักผ้าเนี่ยหนู อันแน่นะ ลงเครื่องซักผ้าเลยนะหนูอะ อาแคทไม่ซื้อให้นะ อัน
<laughs> จ๊ะเอ๋ ยังไง ยังไงลูก
น่าชอบนะไอ้หนูอะ ปั่น
ใครลูกใครลูกใครวะ
เออ
ไอ้ใครลูก
ใครวันนี้นะ
ฮะ ยังไง
เออ
ไอ้ยังไงลูกยังไงฮะ
อืม ชอบนะไม่มีสระกับเขา
ยังไง
นะไอ้หนูไม่มีสระ อาแคทไม่ซื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นนี่เองเลยนะ เครื่องปั่นเลยนะเราเออ อืม พอดีเลย
ไอ้ชอบไม่ร้องก็เดินคนร้องแล้ว
ชอบน้ำด้วย เราชอบน้ำด้วยอ๋อ แต่หัวเลยนะไม่พ้น นะ อืม อืมทางนี้ทางนี้กลับกลับด้านทางนี้ดีกว่า หัวจะแตกนะ
เออเออ
เอออันไหนเอาติ๊กจี้
จ๊ะเอ๋ลูก ยังไง ฮะ
เป็นไง อ่า
เออ
เย็น
เป็นไงลูก เล่นน้ำสบายดีเปล่า ฮะ สสบายดีไหมลูก ฮะ สบายดีไหมฮะเออเออ
เดี๋ยวถอดปลั๊กยังละนะดู
เออ
ถอดปลั๊กยังถอดปลั๊กก่อน
ยังยังยังไม่ได้ถอดเลย <laughs> แต่ปัก
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นเลยไอ้หนูเดี๋ยวปั่นเลย ใครวะนะ นะเออชอบ
เดี๋ยว คิวนี่ไปหาของเล่นมาให้เล่นนั่นน่ะฮะ
อืม
เดี๋ยว
จะเอ๋ อาจะเอ๋
อืม
จะเอ๋ อาจะเอ๋ใครลูกใคร
เออเออ
ใครลูกเล่นน้ำเหรอเออ
เออ
เล่นน้ำอ่ะหนูชอบเล่นน้ำเหรอลูกเหรอชอบ
เออ
ชอบ ชอบเหรอลูกฮะ ชอบเหรอ ชอบ ชอบเหรอลูกมองกล้องเอามองกล้องใหญ่เลยเอ๊ะถึงเงื้อมองใหญ่เลยนะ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  อ่ะนั่นแน่นะอ่ะเดี๋ยวหมอไปจะเงื้อมองอะโถ
อืม อืม อ
เอือ
เออโถ
ม
นะ
น่าว่าแคทนะไม่งอแล้ว
นะลูกนะ นะ ฮะ
อืม
ชอบป่ะลูกฮะฮะอันนั้น อันอันใครวะใครวะน่ะใครวะไอ้สายไหมใช่เปล่า สายไหมใช่เปล่า
เดี๋ยวส่งไปให้อาแคทดูนะ
สายไหมใช่เปล่า
ไม่มีสระน้ำ
ไอ้สายไหมใช่เปล่า
อาแคทไม่จะ
ไอ้สายไหมใช่เปล่า สายไหมใช่เปล่า
อยู่เลยนะ
ไอ้ใช่เปล่า
นะ
อย่าบัง
อืม
เออ
ไอ้สายไหมใช่เปล่า